สวัสดี แล้วก็สบายดีพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ก็ตื่นเซ้าหน่อยนึงเนาะ ตื่นเซ้า บรรยากาศตะเว็นกำลังสิขึ้นพี่น้อง <coughs> ตะเว็นอยู่ทางนั้น <coughs> มื้อนี้สิพาย่างมาเบิ่งเบื้องนี้เนาะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็เข้าวันที่ 4 แล้ว มาอยู่นี่ก็ 4 มื้อ 4 มื้อนี้เนาะ <coughs> แต่ก็ยังบ่ได้ซก <coughs> อาการก็มีแต่ไอพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีแต่ไอ แต่กับดังบ่ได้กลิ่นคือเก่าเนาะ นี่คนก็เริ่มมาออกกำลังกาย ฝั่งโซนนั้นสิเป็นผู้หญิงเนาะ เด้ ผู้ชายเขายังบ่ค่อยตื่นปานใด สวยจักหน่อยเพิ่นสิตื่น แต่ว่ามื้อนี้ตื่นไวกว่าหมู่หน่อยนึงเนาะ น้ำก็ยังบ่ได้อาบคือเก่า แล้วตื่นมาก็มาไลฟ์เลยเนาะ มาถ่ายเลย หมอก แต่ว่าหมอกก็คือว่าบ่ลงหลายปานใด เห็นบ่ <coughs> เบิ่งทางหลังพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งไปฮอดพุ้นละ ฮอดผู้หญิงอยู่พุ้นละเนาะ ย่างไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อากาศเซ้าๆ ตอนเซ้าก็เย็นๆแหน่จักหน่อยก็ออกมาแล่น ตะเว็นกำลังขึ้น กำลังบรรยากาศดีพี่น้อง หมอกก็มืดๆ เห็นบ่ ถ่ายไกลๆ หมอกเบิด อันนั้นจะเป็นสระน้ำ สระน้ำยังมีอายหมอกหลายพี่น้อง นั่นจะเป็นพวกผู้หญิงเขาออกกำลังกายเนาะนะ ตอนแลงเขาก็สิมาเตะบานอยู่บ่อนนั้นแหละ เตะบานอยู่บ่อนนี้ นี่ บ่อนกลางนี่แหละ ซึ่งผู้เสื้อขาวยืนอยู่นี่ นี่ก็เป็นหอเฮา หนาว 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 แต่ว่าก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ มา เอ้า ใส่ออกเรียบร้อยแล้ว เบิ่งพี่น้องเอาเด้ เขาเจ้าบ่ให้ไปฮอดทางฝั่งนั้นก็ฮอดเขตแดง <coughs> กรวยแดงๆ เห็นบ่ เขาบ่ให้ไปเด้ มันมีเขตหวงห้ามจังซี่เนาะ <coughs> ว่าสิไปเบิ่งทางนั้นก็บ่ได้ดอก เขาบ่ให้ไป น่าสิเป็นท่งนาพี่น้อง เขาปลูกข้าวอยู่ เห็นบ่ เขียวๆอยู่พู้นไกลๆพุ้น นี่ บ่อนตะเว็นขึ้นน่ะ เขียวๆแถวนั้นแม่นเบิด เขียวๆเด้ แต่บ่ฮู้ว่าในกล้องมันสิเขียวบ่ เขียวอยู่ ແລ້ວກໍຊິມີຕົ້ນໝາກບົກພ້ອມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້າຍໄປເລື້ອຍໆ ຍ່າງໄປກໍຕ້ອງມີຂີດ ມີເຂດກຳນົດເດ້ ເພາະວ່າຕ້ອງມີເຂດກຳນົດ ເຂົາເຈົ້າເວົ້າໃຫ້ເນາະ ເພາະວ່າມີທະຫານເຝົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ມີທະຫານຍາມຢ່າງດີພຸ້ນເດ້. <coughs> ໂອ້ ໄອ ຂໍໂທດນະ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ <coughs> ມັນຫ້າມບໍ່ໄດ້ ໄອກໍໄດ້ ຄັນຄໍແຮງເດຊະ. ນົກກໍອອກມາບິນອອກກຳລັງກາຍແຕ່ເຊົ້າເລີຍ. <coughs> ແລ້ວເນາະ ຝັ່ງນັ້ນເຂົາວ່າມີຕົ້ນໝາກບົກ ຕົ້ນໝາກບົກຫຼາຍຝັ່ງນັ້ນເດ້ ໄປເກັບກິນກໍໄດ້ຢູ່. ໄປຊູມບໍ່ໄດ້ນະ. ຕົ້ນໝາກບົກເພິ່ນ ນັ້ນກໍແມ່ນທີ່ບໍ່ ຕົ້ນນີ້ສູງໆນະ. ເຂົາມາແລ່ນອອກກຳລັງກາຍ ເຮົາຍ່າງກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າດຽວຊິບໍ່ມີສຽງອັນເວົ້າ ຖ້າຖ່າຍຄລິບ ຖ່າຍຄລິບແລ້ວກໍຊິອອກພີ່ນ້ອງ ແລ່ນຈັກເລັກຈັກໜ້ອຍ ໄປອາບນ້ຳ ອາບນ້ຳກໍອາບແຕ່ເຊົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ ເພາະວ່າໜາວ ໜາວ ປະມານ 8 9 ໂມງພຸ້ນແຫຼະອາບ 8 ໂມງ 9 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ. ເຫັນບໍ່? <coughs> ອົດເອົາພີ່ນ້ອງ ຊິໄດ້ 4 ມື້ແຫຼະ ອີກຈັກມື້ ອີກ 10 ມື້. <coughs> ວ່າເບິ່ງຕົ້ນໝາກບົກພີ່ນ້ອງ ເຂົາວ່າໝາກບົກຫຼາຍໆ ແລ້ວຜູ້ຍິງເຂົາອອກ ເຂົາເລີ່ມຍ່າງໜີເລີຍ ເຂົາເມື່ອຍແລ້ວ ເຂົາເລີ່ມເມືອແລ້ວ ເຂົາມາແຕ່ເຊົ້າ ແຕ່ເຊົ້າເລີຍ. ຕົວຜູ້ຍິງ ຢາກໄປຖ່າຍໄກຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນມີຂອບເຂດນະ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປຖ່າຍໄກ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປໄກ. ໄປເບິ່ງຕຶກຕົວນີ້ ຈັກເບິ່ງເອົາ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນຫຍັງວະ? ທາງເປັນຫ້ອງນ້ຳນະ ເຂົາເຮັດຫ້ອງນ້ຳ ຫ້ອງນ້ຳເກົ່າ ທີ່ວ່າຄອຍທາງສູງໆ ວ່າເປັນຫ້ອງນ້ຳອີ່ຫຼີ. <coughs> ห้องน้ำเก่าของพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายเด้อ เจ้าทานเด้ ห้องน้ำเก่าเขาเลย อย่าแหละ บ่ถ่ายหลายละ <coughs> เพราะเป็นห้องน้ำเก่าแล้ว นี่หมากบก บก ในหญ้านี่เขามาตัดนี่เบิ่ง บ่ตัดนี่สูงสูง เด้ เขามาเก็บหมากบกแถวนี้ ต้นหมากบกเบิดพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ สิมาเก็บเอา แต่ก็ว่างซุมื้อเลยเนาะ <laughs> มื้อใดมันสิมาเก็บ <coughs> บ่ไปเฮ็ดหยังอีกแล้ว โอ้ หมอกลงหลายเติบเลย ขาวจั๊วะอยู่ <coughs> อันนี้ก็มาย่างหมอกเปียกเบิดแล้วตีน หนาวเด้ มันสิเป็นหนองสระบ่ เป็นสระแม่นแหละ ย่างไปหนองสระก่อน เพราะว่าไปโซนนั้นบ่ได้ แดดก็เริ่มขึ้นแล้ว <coughs> กับข้าวกับน้ำแต่ละมื้อกินอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็โอเคอยู่นะ ให้แซ่บมันก็บ่แซ่บแหละ <laughs> กินได้นะ ว่าง่าย โอ้ หนองสระเหมือนกัน น้ำยังคือเป็นสีนี่วะ โอ้ คือน้ำเป็นสีนี่เนาะ ตกสระแล้ว ได้ของบ่อนผู้หญิงอยู่ ขี้แตงครับ ไปไกลขี้แตงไป หมากบกก็นี่แหละครับ ว่าเก็บมักหลายหลาย เจ้า แต่หญ้าหลายก็บ่เห็นดอก โอ้ย หนทางรถอีกเลย เปียกแท้บัดนี้ หมอกลง มาย่างอยู่นี่เปียกแท้ ໃສເຂົາບໍ່ໃຫ້ກາຍ ຮອດທີ່ນີ້ບໍ່? ໂອ້ ເຮັດແດງນັ້ນ. ເຂົາຍ່າງອອກກຳລັງກາຍຢູ່ນີ້. <coughs> ເອົ້າ ນັ້ນເມືອແລ້ວບໍ່ນະ? ຈັກເມືອຈັກມາໃໝ່ເນາະ. ເອະ ບ່ອນຜູ້ຍິງຢູ່. ໂອ້ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ນີ້ເດ້ ຂີດແດງນີ້ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປ ໄປກາຍຂີດແດງນີ້. <coughs> ເບິດໄປ. <coughs> ນີ້ແຫຼະ <coughs> ຮອດແຕ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາຕັ້ງກວຍແດງໄວ້ແລ້ວ ເຫັນບໍ່? ນີ້ທາງຕຶກຜູ້ຍິງຢູ່ເດ້ນີ້ນະ. ກັບຄືນແລ້ວບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງມາພີ້ລະ. <coughs> ບ່ອນນີ້ກໍບ່ອນເຂົາເຕະບານຕອນແລງນີ້ແຫຼະ ເຫັນບໍ່? ເຕະຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍມີແຕ່ທະຫານແຫຼະ ທີມງານເຂົາເຕະ ເຂົາມາຫຼາຍຄົນເດ້ ກອງທັບພຸ້ນບໍ່ຈັກເລີຍ <laughs> ເຫັນບໍ່? ເພິ່ນກໍເປີດໄຟຍັງບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເດ້ ກອງທັບຜູ້ຍິງເດ້ ຝັ່ງນີ້ໃຫຍ່ເຕີບຕຶກເລີຍເນາະ. ນີ້ຂອງຜູ້ຊາຍນີ້ ອີກຝັ່ງໜຶ່ງ. ຕາເວັນເລີ່ມແດດແລ້ວ ເລີ່ມແດດເລີ່ມຂຶ້ນແລ້ວ. ໃນຫ້ອງນ້ຳເຮົາຍ່າງມາກໍດີ ຫ້ອງນ້ຳທີ່ວ່າເຂົາເບິ່ງນີ້ນະ. <coughs> ສຽງກໍເລີ່ມຄ່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວບັດນີ້.
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงส่ำนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้เด้อ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะ กดติดตามนำแน่เด้อ เพราะว่าเฮาก็ต้องการกำลังใจเนาะ